สวัสดีครับ ผมกับผู้ไทดำ ขับรถมาทางหลวงหมายเลขสิบสองครับ มาเจอสถานที่ท่องเที่ยว
จัก
แห่งหนึ่ง ขึ้นป้ายมาโลตอนนั้นบ่บ่บ่เคยเห็นครับมามาไม่เคยเห็นเลย มารอบนี้เบิ่งดู คืออย่างครับ แหล่งท่องเที่ยว ขุมขุนน้ำคำดิบ เมืองมหาไซแขวงคำม่วน ไปเบิ่งกันนะครับมันคืออย่างครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งโอ้แต่ว่าทางกูนะ
ทางไหมสิบสไลด์
อ่า ยอดเลยไปครับไปเบิ่งข้างในว่ามันคืออะไรครับ
ทางไปเพิ่งรถ
โอ้ทาง เป็นทั้งเขาครับแต่มีทางครับ เป็นทาง หินแฮ ใส่สีพึ่งเฮ็ดละมั้งเนี่ย
อืม
เพราะว่าถนนเบื้องจากถนนเนี่ยเพิ่งจะสร้างครับน่าจะเป็น แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของคำม่วนครับ โอ้ทาง ชันมาก โอ้ขึ้นมากคุณนะครับ อย่างสูงเลยครับ อ่านะครับเข้าไปเบื้องข้างในครับคืออย่าง โอ้ จอดทางพุทธดำนี่โอ้ขึ้นมาเขาถึงเขาแล้วครับ
อืม อืม
คืออะไร
คืออะไร
ทะลุภูเขาไปเลยครับเนี่ย
อืมไปไซบัดนี่
เพิ่งตัดภูเขาลงมาเลยครับ
เขาระเบิดได้หรอนี่เขาระเบิดภูเขาเลย
อ๋อแสดงว่าเพิ่งตัดถนนผ่านเนี่ย
บ่เคยมาครับเส้นนี้
เออ
เอาเอามาสิลงซักโหที่ลีที่ลีอยู่บ่ดิ
เคยมา เคยมาเคยมา
ไปได้ไปได้
เพราะว่าถนนเพิ่งทำใหม่ครับเนี่ย
โอ้
ไปได้ไม่เป็นยัง
ได้สบาย
เอาใส่เกียร์สโลว์ลงไปเอา
สโลว์ลงเนาะ อือ
อืม
สี่โมงแรงนะนี่ครับนี่อากาศ ถ้าหน้าฝนมาเสร็จโอ้ เรียบร้อยเส้นนี้
นี่แล้วหน้าฝนนะ เอามาหน้าฝนได้เนี่ย
เห็นป่ะ
<laughs>
อ่า
โอ
โอ้ลงลง้ลงลง ไปลงลง
โอ้เขามาในซอกเขาเนี่ยนะครับตัดตัดภูเขาเขามา
อืม
ข้ามภูเขามา ในซอก ต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับ การเดินทาง
อืม
ถนนสงสัยเพิ่งตัดครับเพิ่งตัดเพราะว่าผมผ่านมาเส้นนี่ถนนหมายเลขสิบสองเนี่ย
ครับ ถนนมาอีก
ทางไปมหาไส้นี่ บ่เห็นครับหม่องท่องเที่ยวหม่องนี่ น่าจะเพิ่ง เพิ่งเฮ็ดเพิ่งเกิดขึ้นหรือว่า เพิ่งจะเฮ็ดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพิ่งค้นพบว่ะ อาจจะชาวบ้านอาจจะเจอแล้วแต่ว่า อ่าคนก็ยังบ่รู้จักอาจจะเป็นหม่องท่องเที่ยวใหม่ครับเดี๋ยวเข้ามา เปิดสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ด้วยกันว่ามันคืออะไรเห็นขึ้นป้ายไว้
อืม
อืม มีเจ้าหน้าที่อ๋อมีอยู่มีอยู่ มันคืออย่าง
ปีเข้าเหรอ
ฮะ หยุดสต็อป สบายดีพ่อ พอดีเห็นป้ายอันท่องเที่ยวมันไม่มองท่องเที่ยวป่ะ
แม่นแล้วแม่นแหล่งท่องเที่ยวแต่พวกเราปิดบริการบ่ได้เปิด
โอ้ปิดบริการเนาะ
กำลังก่อสร้าง
โอ้โดยโดยโดยมันมันเป็นมันมันเป็นน้ำตกป่ะ
โอ้
บ่บ่แม่นเป็นอ่างน้ำซื่อ
โอ้โดยโดยโดยขอบใจเด้อ
อะไร
ปิด ยังไม่เปิดบริการแต่กำลังสั่งครับ
ปิด บ่ได้เบิ่งซ้ำ
อืม
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่ง
กำลังสั่งกำลังสั่ง
จอดเบิ่งบรรยากาศถึงถึงถึงนี่ก่อนนะเฮาเนาะ
นานนานนานไป
บรรยากาศตรงทางทางเลี้ยวถึงถึงครับสูงสูงน่าจะไปเก็บภาพงามๆได้ไป
นะ เพิ่นบ่ให้เขาเขาพอปิดอยู่ครับ กำลังจะก่อสร้างกำลัง ปรับปรุง กำลังจะเฮ็ดเป็นหม่องท่องเที่ยวแหละครับแต่ว่ายังไม่เปิดครับยังไม่เปิดให้บริการ แต่ว่า ขึ้นมาถึงเขาถนนที่ตัดออกไป เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องชมบรรยากาศมาเนี่ย มีแต่หุบเขาของเมืองคำม่วนครับ ของแขวงคำม่วน แต่หุบเขาโอ้ โหนะ นั่นคือถนนหมายหลวงมาถนนทางหลวงหมายเลขสิบสองครับ พุ่นละออกไปเวียดนามหมดแล้วครับไปชายแดนเวียดนามเหมือนกัน อันนี้ก็ตัดเข้าไปหมายถนนทางหลวงหมายเลขสิบครับเออหมายเลขสิบสามครับที่จะลงลาวใต้ จากเวียงจันทน์ลาวใต้ละกะ ห่างจากชายแดนไทยกับบ่ไกลครับ นี่บรรยากาศดีมากเลย ตู้ตัดภูเขาเลยจ้ะเนี่ย ครับ ระวังนี่ครับระวังเข้าจอด ชมวิวครับ สถานที่ท่องเที่ยวเขาบ่ได้ระวังนี่ ผมจะมารีวิว ไข่เวียด นี่ครับไข่ที่ผมซื้อมาจากตลาด ทางมาคำมวลครับ เบิ่งมันเป็นอะไร นี่ข้างในมันก็จะเป็น กับไข่ลูกกันแล้วครับไข่ลูกบ้านเฮาอ่ะ ไข่ลูกไข่เวียดครับ แก้วที่ให้มากก็จะเป็น มีเกลือ เกลือกับพริกไทยครับ เดี๋ยวจะลองมาชิมเบิ่งรสชาติจะเป็นยังไง จริงๆผมก็เคยกินแล้วครับ มาครับแกะแล้ว ลองมึงดูภาษาจิ้ม มาพี่แขก ไข่ลูกไข่ลูก อืม นี่เป็นตัวเป็ดครับ
ใส่
อืม อืม
โอ้ได้รสดีน้ำซื้อใส่ดิ
อืม ขน ขนเป็ดว่า
บ่
อืม เอาลองมึงลองมึง เดี๋ยวเขาลอง แบบใส่ ใส่อันนี้เบิ่งน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มนี่เป็น แจ่ว แจ่วแบบบ่มีน้ำพริกกับมีแต่เกลือกับรสดีไอ้บ่แม่นเกลือกับพริกไทย
เจียว ข้าวโพดน้ำตัวนี้
หืม
เออพริกไทย
พริกไทยครับพริกไทยเกลือกับพริกไทย
อืม อืม อืม
อืมไม่ได้ครับ
แซ่บอยู่
อืม อืมใส่อันนี้เข้าไปมีรสชาติอยู่
อืม
ใส่นี่เข้าไปมีรสชาติอยู่ครับแต่ว่าอยากมีขนนะ
อืม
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 ลองคิดอย่างไร อือหือ ขออยากครับ ขน อืมเป็นตัวเป็ดเหรอ อืม อันนี้แค่นี้เนี่ย อืม อันนี้ใช่ไหมครับ อืมระวังนี่นั่งซ้อมเมืองครับพักก่อน อืม มีตัวเป็ดครับตรงไหน เป็ดเป็นตัวล่ะ ก็กินกับแจ่วเกลือครับ เป็นเกลือ ใส่พริกไทยครับ ก็เป็นมันๆน่ะรสชาติครับ รสชาติก็เป็นมันๆ แต่ว่า อยากข้อแข็งจังหน่อย <laughs> เวลาเจอตัวมันครับถ้าว่าเจอตัวก็โอเคคือไข่ขังไข่ขังห้างบ้านเฮาเนี่ยก็โอเคครับ แต่มันมีตัวอะไรแบบมันมีขนนะครับ มีขน บรรยากาศ สี่แยก คำม่วนครับ เมืองคำม่วน
อืมไปแล้วบ่
ลงไปทางใต้เนี่ยจะไปเข้าไปในตัวคำม่วนครับไปเนี่ยคือจะขึ้นเวียงจันทน์ครับ ไปด้านนี้จะไปสะหวันนะเขตลงไปทางใต้ครับ อ่าส่วนทางหลังเนี่ยจะเป็นทางหลวงหมายเลขสิบสองครับไปพุละเวียดนามครับ นี่เป็นตัวเมืองคำม่วน แขวงคำม่วนครับ
โอเค
ตัวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วน นี่คือท่าแขกครับท่าแขก ติดไฟแดงอยู่ครับไทนอเขียวหรือยังครับ
ยัง
อ๋อโอเค
อีก
เดี๋ยวลงไปพุ่นแล้วครับ หาแม่น้ำโขง ซองไปขึ้นไปฟังนครพนมหมุนแนมไปด้วยตาโอ้เห็นฟังนครพนมเลยครับ นครพนมประเทศไทยครับ ลาวกับไทย มีแค่แม่น้ำโขงกั้นครับบ่ไกลครับ สำหรับท่านใดที่อยากมาเที่ยวก็ ข้ามมาได้ครับว่าจะเอารถข้ามหรือ นั่งโดยสารข้ามมาก็ได้ครับแล้วก็มาหารถสามล้อไปเที่ยวท่าฝรั่งบ่ไกลครับ เที่ยวท่าฝรั่งไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวมากมายครับสำหรับคำม่วน นี่คือตัวเมืองท่าแขกนะครับ
หลักสามหลักสอง
ตัวเมืองท่าแขก
หลักหนึ่งหลักสอง
มีข้าวจี้ปาเต้กินว่า ข้าวจี้ปาเต้ท่าแขกนี่ อ๋อวงเวียนหนึ่งเดียวในคำม่วนนะฮะในท่าแขกครับ ตัวเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนครับเนี่ย
ป้า
โอ้ มาซื้อน้ำมันตัวนี้เขาแถวกันซื้อน้ำมันเลยตัวนี้
อืม
งัวเป็นหนึ่งละ เสี่ยวผิงงัวเป็น เมืองท่าแขกก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ครับ เป็นเมืองเอกของแขวงคำม่วน ติดกับจังหวัดนครพนมครับ ติดกับจังหวัดนครพนมประเทศไทยเฮาก็เลย แต่เมืองนี้ คึกคักผู้คนก็ ช่วงเวลาหาโมงแลงพอดีเลิกการเลิกงานครับ เอ้ยนี่ปาเต้
อืม
จี้จี้
ว่า
จี้พี่แขก คนละอันนะพี่แขกเขาหาข้าวจี้กินคนละอันกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ที่มีเหรอริมโขง
นะ ยังโขงไม่ค่อยมีนะมีแต่ร้านอาหารกับโรงแรม
เดี๋ยว
นี่ข้าวจี
ลองดูไปเอา
จีข้าวจีนะ
จอดได้อยู่
โอ้ยบ่แม่นไปใช่บ่แม่นข้าวจีลูกชิ้นอะไร เส้นลูกชิ้น มาลาวต้องกินข้าวจีจังหน่อยครับ จีปาเตะ หรือข้าวจีปาเตะ เป็นขนมปังใส่ อ่า หมูย่อใส่เครื่องใส่นั่นใส่นี่ครับมันก็ คือจังเบอร์เกอร์นี่แหละครับ แต่ว่าเป็นขนมปังยาวๆครับ แต่ว่ากินกับแจ่วครับที่เด็ดคือกินกับแจ่ว ผสมผสานลงโต เขาหันบ่ เขาหันบ่ ผสมผสานลงโตมาก
แตกตื่นกันหมด
ระหว่างอาหารสไตล์ฝรั่ง
ยังเลย
ใส่ แจ่วของอีสานแจ่วแจ่วสไตล์คนลาวครับแจ่ว คนลาวแจ่วอีสานค่ะ อร่อยมาก ตอนนี้มาฮอดริมโขงแล้วครับฝั่งนู้นคือ จังหวัดนครพนมครับบ้านเฮาครับ นะครับ ประเทศไทยกับประเทศลาวกับว่าไกลกันครับ นี่แค่แม่น้ำโขงกั้นกลาง ฝั่งนครพนม บรรยากาศทางฝั่งสปป.ลาวครับ ตามมองจาก ฝั่งนครพนมครับ บ่เห็นครับมื้อนี้เขามาไทยเห็นชัดๆนะครับเพื่อพี่น้องท่านใดยังบ่เคยมา สาธุ จากเมืองแขวงคำม่วนครับ ตอนนี้ผมกับพาพี่น้องมายืนอยู่ริมแม่น้ำโขงครับ อยู่ที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน สปป.ลาวครับฝั่งตรงข้ามของเฮา นั่นก็คือจังหวัดนครพนมประเทศไทยของเฮานั่นเองครับ ปูน ฝั่งบนคือนครพนมครับผม จังหวัดนครพนมอ่ะคุณลานพญานาคก็อยู่ตรงนั้นครับ บรรยากาศฝั่งนี้ ยามมื้อแลงก็มีผู้คนออกกำลังกายครับนี่ แล่นออกกำลังกาย นะครับมีกิจกรรมออกกำลังกายมีร้านอาหารครับมีเซ็นเตอร์พอยต์ นะครับริมโขงก็มีกิจกรรมส่วนหลายออกกำลังกายครับ มีโรงแรม หม้องพักริมโขงคือกันคือฝั่งไทยเลยครับ ผู้คนแล่นออกกำลังกายท่าแขกก็เป็นเมืองใหญ่ครับ เป็นเมืองใหญ่อยู่ตรงข้ามนครพนมของเฮา อันนี้ผู้สาวนักเรียนครับ สาวนักเรียนก็ใส่ผ้าถุงน่ารักมาก นะครับผู้คนก็มาแล้วออกกำลังกายครับ ออกกำลังกาย อยู่น้ำของกับมีชาวบ้านหาปูหาปลากันครับเป็น สายน้ำ แห่งชีวิตอยู่แล้วครับ แม่น้ำโขง หล่อเลี้ยงหลายประเทศครับ